สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะครับก็อยู่กันใน ไอ ดี อันนี้ ไอ ดี รองนะครับ เป็น ไอ ดี รองจริงจังของผมเนาะ อ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่นคุกกี้นะครับ challenge นะฮะ ตัวละครกล้วยไม้นะครับ อ่าทำไมไม่ไปเล่น ไอ ดี หลักนะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักปั้นตันไปแล้ว <laughs> เลยมาทำคลิปแบบ เอ่อ ปั้นแบบไอ้นี่ไม่ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่แบบ เออ ให้ลองใช้ตามนี้ก่อนนะ ก็คือสัตว์เลี้ยงเวลเจ็ดคุกกี้แปด candy ห้านะครับ แล้วก็สมบัติตามนี้เลยนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ลองปรับเปลี่ยนดูเนี่ย อย่างผมเนี่ย เอาปรับเปลี่ยนประมาณนี้ที่ผมมีนะครับ ให้ลองทำดู แต่ถ้าใครแบบไม่ผ่านลองอัพดูจากสัตว์เลี้ยงเวลแปด อ่ะ จากเวลเจ็ดเป็นเวลแปดดูนะครับ ส่วนคุกกี้ก็เหมือนกันนะครับ คุกกี้เนี่ยนะครับ ถ้าเวลแปดเนี่ยไม่ผ่านก็ปรับเป็นเวลเก้านะครับ เพราะว่าการมันมันน่าจะเพิ่มคะแนนนิดนึงนะครับ เออ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ปรับกันมา แต่ที่ผมมันเป็นสิบเอ็ดเนี่ยผมอัพเกิน คือตอนแรกผมกะว่าจะอัพเนี่ย อัพไปประมาณเวลแปดนะครับ แต่แบบผมกด potion แล้วมันหยุด มันผมกดรัวๆไง แล้วมันปุ๊บหายไปเลย ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็เลยไม่ได้นะครับ เลยไม่ได้เลย อ่ะ มาเป็นสิบเอ็ดไปเลยแล้วกัน แต่ใครที่แบบดูคลิปนี้อย่าเพิ่งเอาเป็นสิบเอ็ดนะ ลองเป็นแปดดูแปดไม่ได้เป็นเก้านะครับ คือถ้าแบบไม่ได้จริงๆก็เอาเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเพิ่มคะแนนนะครับ เนี่ยสัตว์เลี้ยงเพิ่มคะแนนนะครับ เพิ่มเพิ่มคะแนนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ยควรที่ต้องเวลเยอะด้วยนะครับ แล้วก็คุกกี้ด้วยนะ คุกกี้นี่สตาร์ทเวลแปด ที่สตาร์ทเวลแปดก็คือมันจะได้ใช้ skill รอบสุดท้ายทัน ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ได้คะแนนเยอะมาก ก็ต้องอัพสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ผมจะใช้เป็นเวลแปดนะ คุกกี้สิบเอ็ดนะครับ candy ก็ห้านะครับ อัพมาแล้วนะฮะ นี่เลย ปึ๊บ แล้วก็สมบัติสามชิ้นนี้นะ ใครมีสมบัติดีๆ สมบัติทำแต้มอะไรก็ได้ที่ดีๆ เวลเจ็ดก็เอามาใช้ ไม่ต้องเหมือนผมนะครับ ไป ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ นะครับ ตัวละครนี้นี่มานะ มานะครับ เป็นตัวละครที่น่าปั้นใน epic ที่สุดนะครับ น่าปั้นที่สุดแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ากล้วยไม้นี่ดีนะครับ ดีกว่าลิลลี่เบลแล้วก็เห็ดแน่นอนนะครับ เห็ดพิษ มันเอาไปเล่นกับเอ่อตัวละครโสมได้ด้วยนะครับ ถือว่าแบบเป็นตัวละครเจกอะครับ โสมมาได้คะแนนดีอะยังไงก็น่าปั้นอยู่แล้วนะครับ กล้วยไม้ patch นี้นี่กล้วยไม้น่าปั้นนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปบอกอีกรอบหนึ่งนะ เออว่าปั้นตัวอะไรดีประมาณนั้นแล้วกันเนาะ อ่ะ skill ไม่ยากนะครับ เล่นง่ายคะแนนดี ยังไงก็น่าปั้นอยู่แล้วนะครับ กล้วยไม้ มานะครับปึ๊บ เก็บขวดเลือดตรงนี้มานะครับ นี่เลย skill แบบง่ายๆนะครับ อันนี้เหมือนจะแบบเออให้เรากดค้างกด มันไม่รู้กดค้างได้หรือเปล่านะ อ่า เนี่ย ตอน skill นะครับ ถ้ากดค้างไม่ได้ก็กดย้ำๆไปนะทุกคนเนาะ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ อ่า น่ารักนะ ผมว่าตัวละครน่ารักนะครับ น่ารักดี ตอนแรกผมแบบเห็นหน้าปกแล้วที่มากับลิลลี่เบลอ่ะ ผมนึกว่าเป็น เอ บี ซี นะฮะ นึกว่าแบบมาเป็นตัวประกอบเฉยๆเนื้อเรื่องอะไรเฉยๆไม่ได้แบบมาจริงจัง ไม่คิดเลยว่าจะมา <laughs> เออ ไม่คิดเหมือนกันนะครับ อืม เนาะ เดี๋ยวก็รอ patch หน้านะครับ พันปี พันปีมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรบ้างนะฮะ เหมือน candy พันปีจะยังไม่มีใช่ไหม อัปเดตหน้า candy พันปีมาด้วยปะ <laughs> ถ้า candy พันปีมาด้วยนี่เจ็บหนักเลยนะ candy สัตว์เลี้ยงนะฮะ สมบัติ regen ผมก็ยังไม่ได้ปั้นเลย <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะฮะ เออ ว่าจะหา candy ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะว่าแบบเออมันจะเป็น candy มาด้วยหรือเปล่า ถ้า candy มาด้วยนี่เป็นลมเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนพันปีน่าจะยังไม่ เอ้ยหรือว่ามี candy แล้ว น่าจะยังไม่มี candy ใช่ไหมพันปี ผมไม่แน่ใจนะฮะ ไม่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 แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวต้องรออัปเดตอีกทีเนาะ เดี๋ยวออกไปดูแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ไอ ดี ผมอ่ะเป็นตัวละครเดียวเลยนะครับ ที่พันปีไม่มี แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับ เออ ก็เดี๋ยวพาไปดูกัน น่าจะเวลหนึ่งแล้วมั้งนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็สองร้อยล้านนะมันมันชิลนะ มันไม่ยากนะสำหรับเอ่อ challenge แต่มันมันจะใช้ของเยอะหน่อยนะครับ อาจจะใช้ของเยอะหน่อย แต่มันมันไม่ยากง่ายๆเลยนะครับ นี่ กระโดดเล่นๆจำๆนะครับปึ๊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 บนะฮะโอเคนะครับผมนี่เห็นปะเนี่ยคือถ้าผมอัพมาเวลสิบเอ็ดเนี่ยเห็นปะว่าเลือดมันเกินนะครับเนี่ยมันมันใช้ skill เกินเลือดมันเหลือเยอะนะครับที่อัพได้ประมาณเวลแปดเพราะว่าเขาจะได้ใช้ skill สุดท้ายอันนี้ทัน แล้วก็ไปอัพสัตว์เลี้ยงให้เวลเยอะๆเอานะครับมันจะได้แบบเออผ่านประมาณนั้น แต่ผมมือลั่นนะครับมือลั่นแบบกด potion รัวไปหน่อยเวลมันเลย <laughs> เยอะอ่ะประมาณสามร้อยเจ็ดสิบล้าน อันนี้ผมได้สามร้อยเจ็ดสิบสามนะก็ลองไปลองดูนะครับลองลองไอ้นี่กันดูนะครับอ่ะอันนี้วัตถุดิบ drop นะ ก็เดี๋ยวมันมีปัญหาปัญหาเอออันนี้ใจร้าวมาเล่นด้วยนะ <laughs> ใจร้าวมาเล่นนะครับผมเป็นคนดังอยู่เหมือนกันอ่ะโอเคนะครับ ก็อันนี้นะครับ มันมีปัญหานิดนึงก็คือเรื่องวัตถุดิบอันใหม่นะครับเออที่หลายคนแบบเออมันมองว่าแบบเอ้ยมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคือเขาเรียกว่า เอ้ยผมได้ผงมาด้วยนะฮะนี่ไงเออเขาปรับเปลี่ยนอะนะครับ ก็คือให้มันแบบเป็นชิ้นเดียวประมาณนั้นเหมือนรวมๆนะฮะคือเดี๋ยวผมจะมาบอกอันอีกทีหนึ่งได้ผงมาอีกสองหมื่นนะฮะเนาะก็ถือว่าได้อยู่นะฮะอ่ะอันเนี้ยคือเขาให้ของตอบแทนเนาะก็อย่าลืมไปรับๆกันนะสำหรับคนที่มีของอยู่แล้วเดี๋ยวผู้เล่นใหม่ผมจะบอกอีกทีนึงนะว่าควรจะเอายังไงนะครับเดี๋ยวไปดูพันปีก่อนเหมือนพันปีน่าจะยังไม่มี candy ป่ะโอ้ ไอ ดี นี้ไม่มี ไอ ดี นี้มีพันปีไหมเนี่ยมีไหมไม่มีดิ ไอ ดี นี้ไม่มีพันปีแน่นอนเลย โอ้โห ไอดีนี้ไม่มีพันปี เอ้าไม่เป็นไรอ่ะ เออทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะว่ามีหรือเปล่า candy พันปีนี่ยังไม่มีเนาะ เออน่าไม่มีแหละ <laughs> โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ